สวัสดีครับวันนี้วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาร่วมทำบุญสัญจรกันที่ สำนักสงฆ์ ผาละปินะครับ อยู่ในเขตของตำบล แม่ศึกอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่นี่ไงไปแห่มาบุญเลอ พลปิถา พลปิถาเลอก้อยบาดก็คอแควถา เอาเลอ ตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่ม ไม่กี่แม่เนาะ ไปแห่ตำรวจจีเนาะนี่จะขี่แล้วข้ามหัวใส่จู จะได้หานำลายจะแบบได้มาจะเลยกว่าบรรยากาศที่ มาเอาเมียสักที กว่าบรรยากาศที่เนาะ เรามาดูบรรยากาศตอนนี้กำลังกินข้าวกันนะครับ นี่กำลังกินข้าวครับดูบรรยากาศตอนคนเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไกลมากนะครับ โอ้ ฮะ นอกเมเลยนะ อ๋อนอกเมเลยแค่ ที่ไทยนะบรรยากาศออกเม ดูดูบรรยากาศเขากินข้าว พื้นที่พอดีมันเป็นวัดเก่านะครับตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้ว่าเป็นวัดเก่า เขากำลังจะสร้างเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ดูบรรยากาศกำลังกินข้าวกัน อ๋อพื้นที่ยัง พื้นที่กว้างอยู่นะเป็นวัดเก่าแต่ว่า เขากำลังจะสร้างก็เลยมี ศาลาเล็กๆก็พออยู่ได้ นี่ ดูบรรยากาศนะ ถ่ายบรรยากาศ บางจุดนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับตรงจุดนี้เขาสร้างศาลาเล็กๆกำลังจะต่อเติม เขาว่าเป็นวัดเก่าตรงจุดนี้ มันจะมีอิฐเก่าอยู่นะครับตรงบริเวณนี้ ตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีทางศาสนาแล้วนะครับกำลังเตรียมตัวแค่บุราสบาลาลีหน่อยเนี่ยจะเราเวลาเขาจะเก็บพอว่าเขาแท้ในบรรยากาศไม่ได้ว่าน้ำลอยไปไทยในบรรยากาศแค่จะเริ่มทำพิธีหน่อยอืมน่าจะมีบรรยากาศประมาณนี้ตอนนี้พิธีจะเริ่มแล้วนะครับนี่คนเขาก็ยังไม่พร้อมแต่ว่าเขาน่าจะเริ่มประมาณนี้นี่ไปหาแล้วขอแขวดทางเนี่ยอันนี้ตอนนี้เดิมมนต์โดดมาจีดบโดเนาะแค่สถานพิธีนิดหน่อยเดี๋ยวปัญญาแท้ตบะไอ้บ้าจะจูจีนะจะจูจีให้ได้ป่ะทำพิธีเนาะแค่บ้าบ้าบ้าเลยศาลายังกำลังสร้าง
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
จัวเนี่ยกับเน่บะมันก็จะปาชีปาจาก็มันได้แฮพันลึกปีอ่อนหรือสถานเนี่ยว่าจีบุตรบัวแฮซะแฮอาแฮจ้าปัญญาตาบุตรบัวก็บ้านนั้นแล้วก็ก็สิพัดดูก็สิพัดพอแล้วนะต้องก็หามาบุตรได้แล้วมาซะแล้วหมอมากันเนี่ย
อานิพันเตสัมภะอปาราคามะตันเตปันเตมยากตาปุญญาสามินาอนุโมทิตาภาสามินากตาปุญญามหาตาภาสาธุสาธุอนุโมทา
จัตตารโอธรรมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ฮะเกดินสิริโอเคมาบุราวิลีนะตอนนี้กำลังเสร็จแล้วนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับพิธีการ คุยกับญาติโยม
Inda ba balle na la.
เออเดี๋ยวเราไปอุทานละ นี่ ฮะ
Kalau ba
พอละ
do ba da sinya
นี่แหละ ฮะ วันเดียว แล้วมีมาคิดสัญญาเลย
do ba da sinya ba ma sinya le ga na li pi ga ko
เหรอ
ma
ฮะ มันจีคีมาได้แล้วทำว่าอะไรแล้วมีคิดสั
Ata sinya ba jo mo len ke le.
การข้ออันตัวดูแบบเรื่องกันเนี่ยแต่สัญญาพวกคนที่เนี่ยภาษาเขา นี่ภาษาเกนะ
Ba cha da ba ko sinya ga le lo ba de ba ko u ba da ba ta sinya ba ma sinya le ban le ko nyo.
ฮะ
Ba na le so i ga te we tu ta mo ba u ya ta ba te le u.
นี่เนาะมาสักเกเลยนะแต่คิดแล้วนะตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ พอดีเอ่อเริ่มมืดมา พอดีเอ่อมาไกลมากนะครับมืด เฮ้ยเกลียดนะ แล้วเลยแบบเกมมาข้อแฮมาข้อแฮแหละ เออ นี่งานแล้วมาเจ้าของมาเจ้าคนแล้วมาเจ้าคน มาเจ้าคนแล้วมาเจ้าคนอีกอีกทำหา <laughs> ตอนนี้หมด นี่ เมื่อตอนนี้หมดแล้วว่าเจ้าของให้อุทาเซ่ นี่นะสังเกตแล้วนะกำลังจะเดินทางกลับแล้ว อ่ากลับละไว้ละก็บรรยากาศไป ตอนนี้กำลังทยอยกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันเหมือนกัน รอโชเฟอร์ก่อน โอเคเมื่อเกแล้วช่วยหน่อย เดี๋ยวขี่เราแล้วก็มันก็จะจุบก่อนเนาะ เดี๋ยวสังเกตแล้ว อเมริกาพื้นที่แค่อยากแกเทไปหีกลาหน่อย เป็น ป่าสัก แกวัดเก่าเนาะเป็นวัดเก่า ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ นี่ที่ พลาปีใต้ คอกแควท่า เดินทางกลับ โอเคว่าจะเก่งไหนเก่งๆ อืมกินไปเนี่ยบัลเลลอเล่นบัล